สวัสดีค่ะ กิ๊กจาก MK All Bio นะคะ วันนี้กิ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ F.O.G digester นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ค่ะ ช่วยดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำ ท่อน้ำ และยังช่วยกำจัดกลิ่นมูลฉี่ของสัตว์เลี้ยงอีกด้วยค่ะ F.O.G digester นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ไบโอ organic ค่ะ ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ย่อยน้ำมันโดยเฉพาะเอนไซม์และสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ลดปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นเหม็นในห้องน้ำ กลิ่นมูลฉี่ของสัตว์เลี้ยง และสามารถขจัดคราบสกปรก คราบน้ำมัน ไขมัน และสารอินทรีย์ รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ในระบบบำบัดน้ำเสียอีกด้วยค่ะ F.O.G digester นะคะ สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ F.O.G digester นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบพร้อมใช้งานหรือใช้งานแบบผสมน้ำค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตัวจุลินทรีย์ได้อย่าง 100% ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กิ๊กแนะนำนะคะให้ผสมกับน้ำเปล่าสะอาดค่ะ ในอัตราส่วน 1:50 นะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้เพียงแค่ 3 นาที แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ซึ่งในการผสม 1 ครั้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ได้ 5 วันค่ะ F.O.G digester ของเรานะคะ มีด้วยกัน 4 ขนาดค่ะ ขนาด 250 ml ค่ะ ขนาด 1 ลิตร 5 ลิตร แล้วก็ขนาด 20 ลิตรค่ะ เหมาะสำหรับการใช้งานทำความสะอาดนะคะ ช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นเหม็นของมูลฉี่ของสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็กลิ่นเหม็นของห้องน้ำแล้วก็ท่อน้ำด้วยค่ะ ประโยชน์มากมายและใช้งานง่ายขนาดนี้นะคะ แนะนำว่าให้ควรมีติดบ้านไว้นะคะ ให้ F.O.G digester ดูแลเรื่องความสะอาดในชีวิตประจำวันของทุกๆคนนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากทราบข้อมูลดีๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เยอะๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ของ MK All Bio ค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจาก MK All Bio นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคราวหน้ากิ๊กจะมากับผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ MK All Bio ค่ะสำหรับวันนี้กิ๊กต้องไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย